สวัสดีค่ะ วันนี้วันเสาร์ พี่จีกับคุณแม่มาทำอะไร โอ้ นี่พี่จีคุณแม่มาเดินห้าง ห้างอินสโลงเนี่ย ฮารุฮาราดีเหมือนกันเนาะ
ที่ผายอ่ะ
เขาปรับปรุงใหม่แล้ว เขาปรับปรุงใหม่แล้วดู
เรียนศิลปะก็ได้นะ
อืม
ดูสวยงาม
เขาปรับปรุงใหม่แล้วดูดีกว่าเดิมเยอะ ดูมันไฮโซขึ้น
โอ้
กว่าเมื่อก่อนเยอะ
เขาไม่
เราไม่ได้เดินมาสิบปีแล้วนะ
ไม่ได้พาน้องแมวเขาไม่ได้บอกให้น้องแมวพาไปไหนนะน้องแมวจะไปดูห้องสมุด
นี่ โอ้ยดอกไม้สวยจัง เดี๋ยวพาขึ้นไปดูห้องสมุดต้องล่าห้องสมุดเมื่อกี้เขายังไม่เปิดก็เลย มาเดินดูของ สวยๆงามๆก่อน พอเดินดูของสวยๆงามๆเสร็จแล้วค่อย ไปดูของ อันนี้ปะ
ทำได้ค่ะ
ร้านรีโมท
อืมเขาไม่มีตัวอย่าง แปดสิบบาท
อะไรเหรอ ไม่ได้ต้องการอันนี้
อืม
ขาตั้งกล้องเหรอขาตั้งโทรศัพท์เหรอพี่
ไม่ต้องการอันนี้ เดี๋ยว ไง ของเยอะแยะ
ตัวไหนครับ ตัวนี้เหรอร้อยยี่สิบครับ
อย่างเงี้ย ทางนี้ก่อน
ก็เป็นน็อตเหมือนกัน แปดสิบบาท
น้าอ้อยซื้อยี่สิบบาท
ไม่ไม่เป็นน็อตนี่นี่มันของเรา
ไม่เอาเราไม่ได้ต้องการแบบนี้ เราไม่ต้องการแบบนี้เรา
เรา
ไป เดินค่ะ พี่จี้คะรอก่อนค่ะ กลับมาทางนี้ค่ะ อู้รีโมทมีรีโมททีวีเราไหมลองดูสิ
หารุ่นไหนคะ
โอเค